สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 7 เมษายนนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องไป ลบ ที่อยู่เราทิ้งทีหลัง ได้รับของมาจาก แบรนด์ mesoestetic นะคะ สั่งซื้อไว้เมื่อวันที่ 3 เมษายน วันนี้ 7 เมษายนก็ประมาณ 4-5 วันได้รับของแล้วนะคะ สั่งซื้อทางเว็บไซต์ นี่คือกล่องเต็มนะคะ เดี๋ยวให้ดูเต็มๆ เซตนี้เป็น cosmelan 2 homepack จะมี Cos 2 มี กันแดด แล้วก็มี Melan Recovery นะคะ ตัว Melan Recovery จะคล้ายๆ Moisturizer เนาะ เซตนี้ประมาณ 14,499 ประมาณนี้ ก็คือสั่งมา ใช้ลิงก์ Affiliate Link ของตัวเองนะคะ จะได้ส่วนลดนิดหน่อย ใครที่สนใจเซตนี้และอยากได้ราคานี้สามารถจิ้มลิงก์ใน YouTube Description ได้เลยนะคะ เดี๋ยวลงไว้ให้ อันนี้คือเราซื้อเองนะคะ แต่ว่าพอดีเราเข้าร่วม Affiliate โปรแกรมกับทางแบรนด์ก็เลยจะได้ลิงก์มาค่ะ ขอโทษทีค่ะ เดี๋ยวกำลังจะเริ่มแกะนะคะ นี่เป็นช่วงน่าจะบ่าย 3 โมงกว่าๆหน่อยๆ โอเค เดี๋ยวจะซูมให้ดูนิดนึงนะ โอเค ไม่รู้มันแบบ ชัดหรือเปล่า กล้องจะมีปัญหาโฟกัสนิดนึง โอเค กำลังจะแกะกล่องนะคะ ตื่นเต้นมาก เขาจัดส่งอันนี้ครั้งนี้จัดส่งทาง J&T นะคะ ไม่รู้แบบบาทอะไรไปหรือเปล่า คิดว่าไม่นะ ไม่นะ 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 ช่วงนี้ไม่ได้ ทำคลิป ผิวหน้าสภาพผิวหน้าตัวเองนะคะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องตานิดนึงตาบวม ก็เลยไม่ค่อยอยากออกกล้องเท่าไหร่ แต่เดี๋ยว ถ้า รักษาตาบวมหายแล้วเดี๋ยวจะ ทำโชว์ผิวหน้าให้ดูนะคะสำหรับคนที่ทักมาถามกัน แต่ถ้าคนไหน ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่หลายคนใกล้วันหยุดแล้วอาจจะอยากใช้ครีมเนาะ ถ้าคนไหนแบบมีงบประมาณและอยากสั่ง cosmelan 2 พร้อมเซตมอยเจอไรเซอร์จากทางแบรนด์เมโซก็แนะนำว่าสั่งได้เลยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองมีฝ้ากระเยอะ เพราะว่ายืนยันจากผู้ใช้งานจริงอย่างเรา แล้วก็หลายๆคนที่เห็นเขารีวิวก็คือค่อนข้าง ได้ผลจริงค่ะ ใช้มาไม่ถึง1เดือนก็ได้ผลจริงนะคะ กล่องของ mesoestetic จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวขึ้นให้ดูเนาะ จะมีความแบบ หรูหราไฮโซ จริงๆ เดี๋ยวปรับแสงให้แบบ ชัดๆพอดีห้องมันมืดนิดนึง โอเค นี่นะคะทุกคน ความยากลำบากของการ unboxing โอเค เซตนี้มีแบบจ่ายผ่อนก็ได้นะคะ ประมาณ 15,000 กว่าๆนี่แหละ ผ่อน0% 10 เดือน โอเคเนี่ยค่ะกล่องก็จะมาพร้อมกับวิธีใช้งานให้ด้วย ตรงนี้ เอาออกให้ดู อันนี้คือให้ดูกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ cosmelan 2 อันนี้เรามีอยู่แล้วเนาะ ของเราก็ยังเหลือนะคะ โอเค กะว่าจะใช้ประมาณเราอยากใช้ให้ครบ 6 เดือนค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านมาเดือนกว่าๆแล้วเนาะ อันนี้เป็น Melan Recovery ค่ะ จะใช้คู่กับเวลาใช้ Cos 2 นะคะ ต้องใช้คู่กันนะ หรือถ้าไม่ใช้ตัวนี้ก็ต้องใช้ Hydra Vital Factor K เพราะว่าตัว Cos 2 มันก็จะมีฤทธิ์ผลัดเซลล์ผิวเนาะ เราต้องบำรุง แล้วเขาก็มีในคอร์สนี้ก็จะมีครีมกันแดดให้ด้วยค่ะ โอเค ราคาสิริรวมก็อยู่ที่ Affiliate Link ของเราอยู่ที่ประมาณ 14,499 หรือประมาณนี้นะคะ ก็จ่ายเต็มนะคะ แต่ว่าถ้าคนไหนอยากผ่อน 0% 10 เดือน รู้สึกเขาจะมีราคาประมาณ 15,000 ประมาณ ปลายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ถึง 16,000 นะคะ ก็จะได้เซตนี้เหมือนกัน แล้วก็จะได้คูปองนั่นนี่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ได้คูปองมาเหมือนกัน โอเค วันนี้สำหรับใครที่รอ unboxing ก็ มา unboxing ให้ดูแล้วนะคะว่าประมาณนี้ ย้ำนะคะว่าใครที่สนใจอยากจะซื้อเนี่ย มีคำแนะนำก็คือ 1 ทักไปหาแอดมินก่อนเลยว่าสนใจตัว cosmelan 2 homepack หรืออะไรพวกนี้ แล้วก็เขาจะให้ส่งผิวหน้าให้ดูนะคะ เป็นภาพถ่ายหรือวิดีโอที่หน้าเราเป็นเพียวๆ ไม่ใส่ฟิลเตอร์นะคะ แล้วเขาก็จะช่วยดูให้เขามีทีมคล้ายๆทีมแบบ ทีมการแพทย์อะไรพวกนี้ที่เขาจะช่วยดูแลให้ แล้วเขาก็จะให้คำแนะนำว่าควรหน้าเราเนี่ยควรจะใช้ครีมตัวไหนเหมาะกับอะไร แล้วก็ ถ้าใช้แบบเหมือนใช้ตัวนี้ก็ต้องคู่กับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะตอบเร็วนะคะ วันหยุดก็ตอบ ไม่รู้ว่าสงกรานต์เขาจะตอบไหม แต่ว่าเท่าที่ผ่านมาคือวันหยุดจักรี วันหยุดอะไรพวกนี้เขาก็ตอบเร็วค่ะ ก็สามารถทักไปถามได้นะคะ โอเค นี่นะให้ดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่ง ก่อนจะปิดคลิป โอเคค่ะ วันนี้ก็ ขอไปเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปอื่นๆนะคะสำหรับใครที่รออัปเดตผิวหน้าก็คือจะบอกว่าผิวหน้าดีค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ตาบวมก็เลยไม่อยากออกกล้องนะคะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อันยอง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ